ปลาดุกผัดเผ็ดวันนี้ ผัดแห้งๆ พริกแกงเผ็ดลง พริกแกงหอมๆ เลย อ่ะ ปรุงไปเลยตอนนี้ เครื่องปรุง น้ำซอสสูตรพิเศษเราลงไป โอ้ย มา แสบตา อ่ะ ผักลงเลย อะไรครับ อ๋อ ไม่รับครับ ฮะ รอถนนเขาก่อน ทางมันเข้าไม่ได้อ่ะ เคยมาไหม อ๋อ รอสักครู่นะ เดี๋ยวให้ถนน เดี๋ยวถนนเสร็จก่อน เดี๋ยวลุงติตำแหลกลุยเหมือนเดิม เออ ช่วงนี้ก็ดูคลิปไปก่อนนะ คลิปลุงติตำแหลกอ่ะ อ้าว นี่เป็นปลาดุกนา ใส่ลงไปเลย ช่วงนี้ปลาพอหากินได้ เนี่ย แห้งๆ แบบนี้ โอ้ เคยมาซื้อใช่ไหม เออ เดี๋ยวให้ถนนเสร็จก่อน เดี๋ยวทำร้านใหม่ ตอนนี้ร้านพังหมดแล้ว เละอยู่ช่วงเนี้ย เรียบร้อย เสิร์ฟเลย เออ นะ ตอนนี้ทำอยู่ที่ไหนอ่ะ เหรอ เอา โชคดี โชคดี นี่เรียบร้อยแล้วครับ พอดีลูกค้าเก่าๆ มา นี่